โพสต์ดังกล่าวนี้นะครับผมได้ถูกเผยแพร่ออกมาจาก Facebook ของประพันธ์กิจ ลามมาถึงธนบัตรแล้วใช่ไหมใช้รูปคล้ายมัสยิดลงในธนบัตรใบละ50 บาท และเขาเนี่ยก็ได้มีทำการวงไว้ในธนบัตรนะครับผมซึ่งเป็นรูปที่พิมพ์อยู่ในหลังธนบัตรชนิดราคา50 บาท ซึ่งอันที่จริงแล้วไอ้ธนบัตรใบนี้เนี่ยชนิดราคานี้เนี่ยมันก็ออกมานานแล้วนะถึงจะไม่นานโขแต่ก็ถือว่านานแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจอประสาทตาของเขาเนี่ยมันเพิ่งมาใช้งานได้อะไรในตอนนี้แต่เอาเป็นว่าในเมื่อเขานะครับผมถามมาว่าเอ้ยมันใช่รูปมัสยิดหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบกันนะครับว่าไอ้รูปที่เขาวงกลมสีเหลืองมาให้เนี่ยที่อยู่ในธนบัตรใบละ50 บาทด้านหลังเนี่ยมันใช่มัสยิดหรือไม่ ซึ่งวิธีการค้นหาก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่ไปเติมเน็ต9 บาทถูกกว่า9 บาทก็ได้ แล้วก็เข้าไปใน Google นะครับผมเราก็จะเจอข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับซึ่งข้อมูลของไอ้ตัวที่เขาวงกลมมาให้เนี่ยมันไม่ใช่มัสยิดแต่แท้จริงแล้วรูปอาคารดังกล่าวนะครับก็คือพระนครคีรีหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเขาวังที่ตั้งอยู่ณจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข้อมูลสาธารณะที่คนปกติเนี่ยสามารถค้นหาได้ขนาดผมใช้เน็ตของป้าข้างบ้านเนี่ยผมยังหาได้เลยอันที่จริงแล้วผมว่าเราเนี่ยน่าจะหาใครไปตรวจสอบสักทีหนึ่งนะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครเขาอพยพมาจากไหนหรือเปล่าทำไมเรื่องแค่นี้เขาถึงไม่รู้อันที่จริงเนี่ยไอ้เรื่องแค่นี้ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปธรรมดาเนี่ย มันไม่แปลกหรอกที่จะไม่รู้แต่ถ้าขนาดว่าเขานั้นน่ะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่ในองค์กรที่แบบว่าเป็นองค์กรที่มีข้อมูลหรือว่ามีคุณสมบัติที่จะหาข้อมูลหรือสามารถใช้เน็ตได้มากกว่าวันละ9 บาทเนี่ยไอ้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยเวลาสงสัยถ้าเป็นมนุษย์ปกติที่มีจิตสามัญสำนึกอันปกติครบถ้วนเนี่ยก็จะสามารถหาได้แบบว่าไม่ยากเย็นหรือว่าหาความรู้ใส่สมองได้แบบว่าไม่ยากเย็นกันเลยครับผมก็อย่างที่บอกอะครับผมน่าจะหาใครไปตรวจสอบเพราะว่าเผื่อแบบเขาอพยพมาไงเผื่อเขาเป็นใครจากไหนไม่รู้อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยทำการแบบว่าโพสต์เรื่องแบบนี้ลงมาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วมีหนำซ้ำนะครับผมไอ้คนลงเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะไม่ใช่สิไอ้คนลงเนี่ยว่าหนักแล้วนะไอ้คนแชร์ต่อเนี่ยหนักกว่าอีกโดยคนที่แชร์ออกไปนะครับผมก็เขียนแคปชั่นเพิ่มเติมไปว่ามัสยิดอยู่ในแบงค์ด้วยโอ้โหคือแบบว่าเป็นคนที่เชื่ออะไรได้ง่ายมากๆโลกสวยดูไว้ซึ่งสิ่งนี้นะครับผมไอ้คำว่าโลกสวยเนี่ยถ้าเป็นแวดวงของสล็อตตี้เนี่ยเขาจะใช้กับชาวพุทธที่แบบว่าเป็นชาวพุทธที่ญาติดีกับมุสลิมญาติดีกับอิสลามหรือว่าชาวพุทธที่บอกว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า แวดวงของสล็อตตี้เนี่ยไอ้คำว่าโลกสวยดูไว้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นการต่อว่าชาวพุทธที่โลกสวยประมาณนี้มันมากไปแล้วไหม มันมากไปแล้วไหม มันเป็นคำธรรมดานะ แต่แบบโอ้โหคือถ้ามีความรู้มากกว่านี้ก็คงจะไม่แชร์อะไรแบบนี้ออกไปอ่ะก็นั่นแหละครับ เรื่องของเรื่องไม่มีอะไรเลยครับผมสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกในคลิปนี้ก็คือไอ้สิ่งที่มันอยู่บนรูปธนบัตรใบละ50 บาท ธนบัตรรุ่น 10 เนี่ยมันไม่ใช่มัสยิดครับผม แต่มันคือพระนครคีรีวิมานบนเขาถิ่นเก่ากษัตริย์เศวตฉัตรมิ่งขวัญเมืองนั่นเองครับผม ขึ้นรูปให้ดูรอบที่ 2 แล้วเนี่ย ถ้าไม่เชื่อก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว ฮัลโหลครับ ครับผม แจ้งข้อมูลครับ น่าจะมีชาวต่างด้าวนะครับผมเขาไม่รู้ว่าประเทศไทยมีอินเทอร์เน็ตถ้ายังไงก็ช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเฟซเข้าไป ใช่ครับผมกองปราบปรามใช่ไหมครับ ได้ครับผม ช่วยตรวจสอบหน่อยเผื่อเขาจะไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตสามารถเข้าถึงได้ เวลาสงสัยข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยสมัคร9 บาทก็ได้ครับในประเทศไทย